สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะไปโรงเรียนแล้วใครที่ยังไม่เปิดเรียนแล้วเปิดพรุ่งนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ คือเจ้าตุ๊กตาคุกกี้ที่จะอยู่บนหัวไหล่ของเรานะคะ มาจากการ์ตูนเรื่อง Shrek นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นการ์ตูนตั้งแต่สมัยพี่แป้งเด็ก ๆ เลยค่ะ ซึ่งเขาแจกทั้งหมด หมื่นสี่พันห้าร้อย ชิ้นสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้อย่าเพิ่งด่าพี่แป้งนะคะ ดูให้จบคลิปก่อนนะพี่แป้งจะสอนทั้งหมดว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นจากนั้น quest ของน้องๆในการทำของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม quest แต่เราเนี่ยจะทำแค่สอง quest คือ quest ด้านบนสุดและ quest ข้างล่างสุดค่ะ quest ตรงกลางเราไม่ต้องทำนะคะ จากนั้นให้น้องเดินตรงมานะคะ แล้วกด E ตรงกล่องสีฟ้าจากนั้นก็ลากมาตรงเส้นชัยนะคะน้องๆถือว่าน้องๆเนี่ยได้ทำการนะคะ ผ่านไปแล้วนิดนึงนะคะ คือเราทำนะคะ คือการลากของหรือลากของเนี่ยทั้งหมด หนึ่ง อันจาก ห้าร้อย อัน นั่นหมายความว่า quest สุดท้ายของน้องๆคือการที่น้องจะต้องลากสิ่งของทั้งหมด ห้าร้อย ครั้ง จากนั้นให้น้องกระโดดลงมานะคะ จากนั้นก็สร้าง tycoon มาเรื่อยๆค่ะ สร้างไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าของหลักจริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงนู้นที่เขาเล่นกันเยอะๆนั่นเองค่ะ จากนั้นนะเมื่อเราสร้างมาจนถึงตรงนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยให้ทำการสร้างตรงนี้ให้หมดนะคะ มีของรับประจำวันด้วยนะคะ มันจะเป็นเหรียญซึ่งน้องๆจะต้องใช้เหรียญนะคะ ในการอัพพลังหรือค่าแบบให้น้องๆแข็งแรงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ พอเราอัพของมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าเราสามารถกด E ตรงนี้แล้วลากของไปได้ อย่างที่พี่แป้งชมบอกนะคะน้องๆว่าเราจะต้องลากของทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นหรือ ห้าร้อย อัน ซึ่งเราสามารถนะคะ หากมีพละกำลังมากๆแล้วเนี่ย เราสามารถลากของเนี่ยที่เป็นอย่างหนึ่งเนี่ยหกชิ้นได้นะคะน้องๆกดกันได้เลยแบบปึ้ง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 นะคะ ก็จะเป็น หก อันนะน้องๆพยายามนะคะอัพให้เรามีพละกำลังเยอะๆนะคะ เราจะได้ลากของได้เยอะๆพอเราได้เหรียญมาเนี่ยน้องๆก็อัพไปเลยค่ะเพราะเรามีพละกำลังเยอะลากได้เยอะก็จะเสร็จไวนั่นเองค่ะ และ quest ที่หนึ่งก็คือน้องๆดูว่ามันจะมีคำว่า teleport เด้งมานะคะ ให้น้องๆเนี่ยทำการกดได้เลยนะคะ มันจะเด้งเรามาให้ทำภารกิจคือมันจะมีไอ้ที่เราเหยียบเหยียบที่มันเป็นสีเขียวค่ะน้องๆทำการไปเหยียบสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ จริงๆอะหากเรามีเงินก็คือเดินไปเหยียบได้เลยพอมันขึ้นอีกน้องๆก็กดนะคะ teleport มามันอาจจะมาตรงนี้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ลากเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะคะน้องๆซึ่งบอกเลยว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการที่เราจะต้องลากของทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นเช่นกัน อย่างที่แป้งบอกว่าเรามีพละกำลังเยอะเนี่ยค่ะน้องๆเราสามารถลากของได้หลายๆชิ้นติดกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยต่างมาเหยียบไอ้ตรงสีเขียวๆใช่ไหมคะเพื่อให้รูปปั้นเนี่ยมันสำเร็จนั่นเอง แต่ว่าเงินของเราก็จะโดนลบไปด้วยนะคะ แนะนำว่าให้มีเงินติดตัวไว้ด้วยนะคะ เวลา teleport มา ซึ่งเรานะคะจะต้อง teleport แบบนี้มาเข้ามาร่วมอีเวนต์ของเขาทั้งหมด สิบ อีเวนต์ค่ะ บางทีค่ะน้องๆเนี่ยมันไม่มีอีเวนต์ที่มันเป็นรูปปั้นบางทีมันก็จะไม่ได้นะคะน้องๆทำการนะคะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะน้องๆจนกว่าจะครบ สิบ อีเวนต์นั่นเองแปลว่าน้องๆเนี่ยก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ ต้องไล่ครบ ห้าร้อย ด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วทำสอง quest นี้ปั๊บมันจะขึ้น buy item ศูนย์ Robux มาให้กับน้องๆนั่นเอง แน่นอนว่าพี่แป้งชมเชื่อว่าต้องมีคนคอมเมนต์ด่าพี่แน่นอนว่าอ้าวพี่ทำไมเข้า map แล้วมันเสีย ห้าสิบ Robux ใช่ค่ะน้องๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของฟรีแต่น้องๆต้องเสียค่าเข้าทั้งหมด ห้าสิบ Robux นะคะในการที่จะมาเล่น map แบบนี้แล้วได้ของฟรีชิ้นนี้ค่ะ คิดเอาแล้วกันนะคะน้องๆว่าสมควรกับการที่จะเสีย ห้าสิบ Robux ไหม